สถานีเจาะไอร้องซะหน่อยนะฮะ นานๆทีจะได้เห็นรถหลีกกันนะครับนะ ปกติสี่ห้าสองจะไม่เคยหลีกกับใครนะครับ
ตูลงแล้ว
ลงเหรอ ลงเหรอ อ๋อ
ลงมาแบบมาถ่ายมาถ่ายแบบวิว
ไม่ถ้าถ่ายตรงนี้ได้ไม่ต้องข้ามไป ถ้าถ่ายมุมนี้ลงถ่ายได้เออ
เนี่ย
โอเคได้ออกมาถ่ายสถานีรถไฟเจาะไอร้องนะครับ แน่ใจว่า ขึ้นไปทันนะ
ไม่คือแค่มาถ่ายแบบวิวอะไรเนี่ยแบบถ่ายเป็นภาพนิ่งอ่ะ
อ๋อ
แล้วก็รีบขึ้น
อืม
ถ่ายเสร็จคือรีบขึ้นเลย
นี่คือบรรยากาศของสถานีรถไฟเจาะไอร้องนะครับ ก็เดี๋ยวตอนรถใกล้มาถึงเรา
ใช่ตอนรถเนี่ยมันตรงนู้นรีบไปเลยตรงนั้น
เออไม่เราไปถ่ายตรงนู้นก็ได้ ถ่ายก่อนขึ้นตรงทางบันได
เฮ้ยเดี๋ยวบินไปดูก่อน
รถไฟอ่ะ
อ่าเดี๋ยวบินไปดูก่อนว่ามายัง
เรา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 ไปรอตรงนู้นเลยเราไปรอดักตรงนู้นเลย
เราดับเลย
เออรอดักเลยเพราะเดี๋ยวถ้าสี่ห้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งมาสี่ห้าสองมันจะออกทันที
เอาจริงๆนะตอนที่บรรยายคลิปมาเนี่ยลืมเลยว่าขบวนนี้เรียกอะไร
สี่หนึ่งหนึ่งห้า
มีใคร
ไม่ขบวนขบวน
แกะฟิล์มโทรศัพท์ออกวะ
สี่ห้าสองสี่ห้าสอง
มีใครแกะฟิล์มโทรศัพท์ออกไหม
ไม่ได้แกะไม่ได้แกะ
แล้วจะถ่ายจะถ่ายยังไงอ่ะถ่ายตรงประตูเหรอ
ไม่ถ่ายตรงนี้ก่อน ก็คือเดี๋ยวพอสัญญาณบูดปุ๊บเรารีบขึ้น
ไม่ขึ้น
โอ้เอ้ยน้ำมัน
ก็ขึ้นเลย
โห
เข้าสารเดินได้
อันจริงๆนะคิดว่านะขึ้นเลยน่าจะดีกว่า
เออเลย
คือแบบไปไปถ่ายแล้วสวย
ไม่นั่งรอตรงนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวพอรถ นั่งรอดักถ่ายตรงนี้ก่อนตรงนี้ตรงนี้ตรงขั้นบันไดนี่
กูนั่ง อ่ะจะนั่งที่บันไดเหรอ
เออนั่งตรงบันไดก่อน
อ่าไอ้ตูนมึงต้องมึงต้องหลบเพราะว่า
ไอ้เหี้ย
ถ้ารถถ้ารถมาแล้วข้างบนนี้จะออกพี่เขาต้องรีบขึ้น
อ่า สัตว์อ่าเหี้ยเจ็บหลัง
ไอ้ตูนอ่ะคือต้องออกไปอยู่ตรงนู้น
อ๋อ บอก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 
ไอ้เหี้ยเจ็บหลัง
เราไม่บอกจะทำให้เงือกแบบนี้
ไม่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 กูโดนไอ้เหี้ยนี่แทง
อ๋อ เดี๋ยวเขาไปถ่ายตรงประตูฝั่งนู้นแล้วกัน
ได้ได้ได้ ไอ้สัตว์เอ้ยเจ็บ
ไอ้สัส
เออไอโอจำคำนี้ได้ไหมไอ้สัตว์ นาคอม
นักคอมได้กล่าวไว้
เออ ไอโอก็พูดไอ้เหี้ย
สัตว์ สัตว์
อืม นี่คือหน้าหัวรถจักรอันซ่อมนะครับลูกรักแอดมินโอ้โหย
อนุรักษ์คนแจก
โดยลูกรักแอดมินนะครับ จะมีตั้งแต่ สี่หนึ่งหนึ่งสอง สี่หนึ่งหนึ่งสาม สี่หนึ่งหนึ่งห้า สี่หนึ่งสี่สอง แล้วก็ สี่หนึ่งศูนย์หกนะครับ สี่หนึ่งสามสอง เอ่อ ยันไปจนถึง สี่หนึ่งสามแปด นะฮะ จี เอ นะครับของแอดมินก็จะมี สี่ห้าสามศูนย์ สี่ห้าสี่สาม ใช่ไหมวันนั้นที่ทำสามแปดมา สี่ห้าสี่สามปะ ใช่ปะ มันมีคลิปอยู่กูจำได้น่าจะสี่ห้าสามสี่นะฮะ ตอนนี้ขบวนหนึ่งเจ็ดหนึ่งออกจากตันทุยขออภัยตันหยงมัดแล้วนะฮะ เรามาดูหัวรถจักรทำการของขบวนหนึ่งเจ็ดหนึ่งนะครับ หนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่งจากกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสุไหงโกลก
มาอย่าง
ยัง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  The Rapid Train number one seven one from กรุงเทพอภิวัฒน์ to สุไหงโกลก Passenger by East Train please call the end platform number one ไอโอ แน่ใจนะว่าออกจากตันหยงมัดแล้ว เหรอ แต่ทำไมในระบบมันไม่ติ๊กถูกวะ
เอ ไอ
ฮะ
เอ ไอ ใช่ เอ ไอ
เหรอ
โอ้รู้สึก
ไปล้างเลย มันมีห้องน้ำอยู่
ไม่มีห้องน้ำ
มีมีมี
โอ้กูมาหน้าขบวนโอ้กูมาหน้าขบวน
ฮะ
หน้าประตูไม่มี
แล้วต้องเดินจากไอ้
เนี่ย
อ่าชิบหาย ค่อยไปล้างที่ตันหยงมัดก็ได้ เพราะเดี๋ยวก็ยังไงก็ต้องกินข้าวที่นู่นอยู่ดี เออ
เหลือที่นู่น
เออ
อ่ามาถึงแล้วว่าอย่างนี้
มาถึงแล้วออกออกออกตันหยงมัดแล้วแสดงว่าเมื่อกี้ยังไม่ออกเลย
ไม่
ไอโอ แสดงว่าเมื่อกี้ยังไม่ออกเลย นี่มันเพิ่งออกตันหยงมัดแล้วเบอร์
อ่า กูจะนั่งขวาแล้วไม่ให้พี่เขาขึ้นแล้วให้พี่เขาเห็นพี่
ฮะ
โอ้ย
ห่วยอย่าสรรหา กูกลับไม่ได้นะเว้ยอีเปรต
เอาเงินไปดีขอเงินหน่อยดิ
ไอไอตัวเอา แก้วน้ำกูไปวางที่เดิม
ไม่มีเงินแล้วนะเว้ยบอกก่อนมีเงินพอแค่ซื้อตั๋วตอนเนี้ย
เออ
ตอนเนี้ยเงินกูมี
ใช่เงินกูก็ยังไม่ได้เอามาอีกไอตูน
ไม่เอามาเลยไม่ต้องซื้อน้ำข้าว
เดี๋ยวกูจะเดินไปถามนายฐานีก่อนว่าน่าจะออกมาแล้วแหละออกตันหยงมันมาแล้วแหละ
ออกแล้ว ไม่ทันแล้ว
ครับ
อ๋อตู้นี้มี ชานสูงด้วย
เออใช่
แต่เขาออกไปไม่รู้เพราะอะไร
เออจริง
ราชาสูงไง
เนี่ย
เนี่ยกูโดนแทงกับไอ้เคียนี้
เอาจริงๆแล้วถ้าตู้แบบนี้เขาทำไมไม่เอาไอ้เหล็กเนี่ยออกด้วย
เออวะไปตอนคืนนี่จะมองเห็นยากขนาดไหนวะ
อืม น่าจะยาก
ไอแถวบางแถวสุราษฎร์เนี่ยโคตรมืดเลยนะ
เออ มืดสุด
เออไอ้ดูถ้ามีแต่รู้ว่าพวกนี้สีขาวเป็นยังไงนะมึงไปดูตรงนู้นหน่อยตรงที่เป็นสนิมอ่ะเห็นชัดแจ๋วเลย
มีสนิมด้วยเหรอ
ตรงสนิมอ่ะตรงตู้อ่ะ
อ๋อ เห็นอยู่ เห็นอยู่
ไม่ใช่ตรงนั้นมีตรงหินใหญ่ๆอ่ะมีสีสีข้างในด้วย
อ่า ถ้ากูนั่งตรงนี้แล้วก็ค่อย ค่อยลุกนี่
ฮะ
ถ้ากูนั่งตรงนี้ ถ่ายตรงนี้เลย
ไม่ได้
ไม่ได้เหรอ
เดี๋ยวตก
เออเนาะ
เขาไม่ให้ถ่ายเขาไม่ให้นั่งตรงบันได
โอเค เดี๋ยวเราไปดูขบวนหนึ่งเจ็ดหนึ่งเข้าสู่สุไหงปาดี เอ้ยเจ้าไอร้องกันนะฮะ
เอ้ย
ลืม ไปครับ